ปัจจุบันการสื่อสารในองค์กรถือเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้การบริหารจัดการภายในองค์กรประสบความสำเร็จ โรงเรียนกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก เป็นโรงเรียนหนึ่งที่ใช้การสื่อสารองค์กรในระบบราชการ จนสามารถผลิตนักกีฬาที่มีคุณภาพ และความสามารถไปสู่ทีมชาติได้อย่างมากมาย ภายใต้วิสัยทัศน์เป็นสถาบันการศึกษาที่สร้างความเป็นเลิศด้านกีฬา พัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ความสามารถ และความสามารถพัฒนาตนเองให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี มีคุณธรรม จริยธรรม มีน้ำใจนักกีฬาและเป็นคนดีของสังคม
สวัสดีค่ะท่านผู้อำนวยการ วันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการณรงค์ ดิษฎี ผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬา องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก มานั่งพูดคุยเกี่ยวกับการสื่อสารภายในองค์กร ในระบบราชการกันค่ะ
ในส่วนของโรงเรียนกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยเป็นโรงเรียนที่
เล่นเสร็จแล้วไปพักวิ่งเดินไกลอะไรผมได้วิ่งเดินอะไรผมด้วย
องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกจัดตั้งขึ้นมาเอง
ไม่ว่าครับไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นกีฬาพอจบก็มีจับมือก็จบครับแต่ในอดีตก็สนุกสนาน
เราเนี่ยเป็นโรงเรียนที่สังกัดกระทรวงมหาดไทย ไม่ได้สังกัดกระทรวงศึกษาเหมือน
นะครับ แต่พอเริ่มเล่นครั้งแรกเนี่ยโต้ตรงเนี้ย
เหมือนโรงเรียนเหมือนสถานศึกษาอื่น
เดินตกแน่เพราะมันหนักเดี๋ยวดูของโค้ชเขาก่อน
เพราะฉะนั้นโครงสร้างในการบริหารจัดการโรงเรียนเนี่ยก็จะมีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกเป็น
นะครับต้องดูนักกีฬาก็คือหนึ่งในน้ำหนักในคือ
ผู้บริหารสูงสุด
ทีมีแต่พอเริ่มเล่นจบมียกมือไหว้พี่ก็คือจบแล้ว
หลังจากนั้นก็จะมีท่านปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด
นะครับ พี่จะรับผมก็ยก
แล้วก็ รองลงมาก็จะมาถึง
ก็คือจบแล้ว นะครับเพราะ
ก็เป็นขั้นตอนที่ในส่วนของท้องถิ่นก็สายการบังคับบัญชาก็จะสั้นจะจะไม่เหมือน
มามามาต้องให้โอกาส การตัดเล่น
โรงเรียนในสังกัดกระทรวงศึกษาที่มีสายบังคับบัญชาที่ยาว
เอาพรุ่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นจัดผมเรียบร้อยก็แล้วไปสอบ
แล้วก็เมื่อมาถึงโรงเรียนกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกแล้วเนี่ยในโรงเรียนเองก็มีการบริหารจัดการแบ่งสายบังคับบัญชาแบ่งงานเป็นห้าฝ่าย
ไปสอบอะไรผมเนี่ย ไปสอบตรงนะครับสอบตรงนั้นจัดผมให้เรียบร้อยทุกรุ่นเลยนะครับทุกรุ่นทุกชั้นทุกม
ก็มีคณะครูอาจารย์ทำหน้าที่
นะครับไปจัดผมมาให้เรียบร้อย
เป็นผู้บริหารรองรองจากผู้อำนวยการลงไป
นะครับไปจัดผมมา เมื่อวานครูเดินสวนทาง
ทำหน้าที่ดูแลจนถึง
นะครับ
นักเรียน
พอไปเดินสวนแต่เดินรู้เห็นเนี่ย
ในส่วนของนักเรียนเองก็จะมีสภานักเรียน
รู้พี่แดงครับ
ซึ่งมีประธานนักเรียน
จะเห็นได้ว่าโครงสร้างนี้สอดคล้องตามหลักทฤษฎีของฟาโยลที่กล่าวไว้ในทฤษฎีการบริหารงานแบบคลาสสิกเลยนะคะ ว่าเป็นการสื่อสารในแนวดิ่งจากบนลงล่าง คือจากผู้บังคับบัญชาไปยังผู้ใต้บังคับบัญชานั่นเองค่ะ
ก่อนอื่นต้องต้องบอก
โอเคครับ
อย่างนี้นะครับว่าโรงเรียนกีฬาเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างกับโรงเรียนอื่นเนื่องจากเราเป็นโรงเรียนที่ประจำ
ใครสอบถามอะไรไหมครับ มีไหม ยังไม่ก็ไม่มีครับ
เด็กก็จะอยู่กินนอนอยู่กับเรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะฉะนั้นกฎระเบียบต่างๆเนี่ยก็อาจจะต้องเข้มข้นที่จะไม่เหมือนกับสถานศึกษาอื่นๆนี่อัตลักษณ์เราสร้างเป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียนว่า
ทีละแถวไหมทีละแถว ไปทางนู้นแถวแรกก่อนแถวแรกสรไว้
ผมสั้น นุ่งทับใน อันนี้ก็เป็นเป็นข้อบ่งบอกหนึ่งว่าเด็กโรงเรียนเราเนี่ยทุกคนจะต้องผมสั้นหมดตั้งแต่ชั้นม หนึ่ง ถึงชั้นม หก ผมสั้น แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเสื้อจะต้องไม่ออกนอกกางเกงจะต้องอยู่ในกางเกงตลอดเวลา ถ้ามีการประพฤตินอกกฎนอกกรอบนอกระเบียบที่เรากำหนดเขาไว้เนี่ย ก็จะมีครูอาจารย์ฝ่ายปกครองก็จะทำหน้าที่ตามกฎระเบียบ เช่นตั้งแต่การหักคะแนน การ ลงโทษตามกระบวนการของโรงเรียน
จะเห็นได้ว่ากฎระเบียบหรือกติกาเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญ ซึ่งเป็นสิ่งที่ควบคุมให้องค์กรเดินทางไปสู่เป้าหมายได้อย่างราบรื่น เช่นเดียวกับทฤษฎีการบริหารองค์การแบบระบบราชการของเวเบอร์ ที่กล่าวว่า องค์การควรมีการตั้งกฎเกณฑ์ต่างๆ อย่างมีเหตุผล และควรมีกฎเกณฑ์สำหรับทุกสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในองค์การ
ในการรับนักเรียนคัดนักกีฬาเข้ามาเรียนในโรงเรียนกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกเนี่ย เราก็จะมี กฎเกณฑ์ของเราโดยเราจะรับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งกับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ในแต่ละปีการศึกษา ส่วนในการคัดเลือกเนี่ยเราก็จะประชาสัมพันธ์ทั่วไป เชิญชวนให้ผู้ปกครองแล้วก็ให้เด็กที่สำเร็จการศึกษาในแต่ละช่วงชั้นเนี่ยได้มาสมัครเข้าเรียน นั้นพอเมื่อเมื่อกระบวนการมาสมัครเข้าเรียนแล้วเนี่ยเราก็จะทำการสอบทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ แล้วเราก็ต้องการนักกีฬาที่ที่มีรูปร่างที่สมส่วน ที่ไม่เป็นรองใครอันนี้ก็ส่วนด้านอื่นๆนั้นเราก็สามารถมาสร้างได้ เมื่อเข้ามาอยู่ในโรงเรียนเราแล้วเนี่ย เราก็จะมีโค้ชที่ทำหน้าที่ฝึกซ้อมกีฬา
จากที่ท่านผู้อำนวยการได้กล่าวมานะคะ จะเห็นได้ว่าสอดคล้องกับทฤษฎีการบริหารงานเชิงวิทยาศาสตร์ของเทเลอร์ ที่เชื่อว่าต้องมีการเลือกคนให้เหมาะสมกับงาน ควรมีการคัดเลือกพนักงานอย่างเป็นระบบนำมาฝึกงาน เพื่อให้พนักงานที่มีคุณภาพและเหมาะสมกับงานนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างสูงนะคะที่ให้เกียรติมานั่งพูดคุยกับเราค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะคุณครู และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลสำคัญที่มีส่วนช่วยให้การดำเนินงานภายในองค์กร หรือว่าโรงเรียนกีฬาแห่งนี้ขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมาย นั่นก็คือคุณครูหญิงค่ะ ค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็ได้ไปพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการมาค่ะ ก็ทำให้ได้รับความรู้เกี่ยวกับการบริหารงาน และก็การสื่อสารภายในองค์กรมากมายเลยค่ะ
เนาะโรงเรียนของเราก็คือเป็นโรงเรียนกีฬาเรามีส่วนผลักดันก็คือให้นักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยได้รับการศึกษาต่อโดยการแนะแนวในเรื่องของความรู้ส่งเสริมในเรื่องของอาชีพและให้เขาเรียกว่าได้รับความรู้การถ่ายทอดจากสิ่งต่างๆภายนอกและรวมถึงผลักดันโดยการนักเรียนได้รับทุนการศึกษาต่างๆในแต่ละปีค่ะ ค่ะสำหรับในเรื่องของทางด้านกีฬา เนื่องจากโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนกีฬา เราจะมีการให้นักเรียนได้ฝึกซ้อมนะคะ ทั้งในสถานที่และนอกสถานที่ มีการมีการนำนักเรียนเข้าฝึกซ้อมร่วมกับโค้ชที่มีประสบการณ์ ในเรื่องของวิชาการ เราจะการเข้าสู่อาเซียน เราจะมีการเตรียมตัวให้มีต่างชาติ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาในเรื่องของภาษา และนอกจากนี้มีการนำภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้ามาสอนนักเรียนให้นักเรียนมีความรู้ในเรื่องต่างๆทั่วไป และมีการนำนักเรียนแข่งขันในเรื่องของทักษะวิชาการด้วยค่ะ
ค่ะ เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าเป็นการวางแผนไว้อย่างดีเลยทีเดียว
จะเห็นได้ว่าการสื่อสารภายในองค์กรเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่ทำให้สามารถกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และยุทธศาสตร์ร่วมกัน เพื่อนำพาองค์กรไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ได้อย่างมีทิศทาง